บนี้เอาไปกินเลยเนาะชาวบ้านว่าจะบ่ต้มเลยเพราะว่าน้ำนี้ไหลมาจากธรรมชาติแล้ว เบิ่งภาษาอาบน้ำนำมานี่เนาะ ข้อมือคือแดงแท้
ไปใส่สาลี
เออ บรรยากาศนี่มิดจิลี่บ่มีคนเลยตอนสวยนี่ มิดแท้มิดว่าเนาะ เฮาค่ายนี่เพชรประมาณเท่าไหร่ข้าวคั่วเนี่ย
เขาขายเป็นโลนี่
โลอะ โลเท่าไหร่ขายเนี่ย
โลแปดแสนครับ
โลแปดแสน ว้าว ข้าวคั่วแบบนี้นะ
อืม
โลหนึ่งแปดแสน อ่าข้าวคั่วดอนนี่โลหนึ่งแปดแสนนะ ส่วนข้าวคั่ว ดำนี่โลหนึ่งสามแสนสี่แสนกีบนะ
ควายนี่
อืมเนี่ยมันคือว่ายืดตัวครีมกี่ โอ้เลี้ยงควายนี่ได้เอาน้ำมายอดแต่นี้เนาะ
อืมนี่มันน้ำเกลือนะ
น้ำเกลือ
แม่น
เออ ผสมเกลือเนาะ
อืม
หมดแล้วบ่น้ำมัน
หมดแล้ว
อืม เลี้ยงควายเนี่ยเอาน้ำมายังเลี้ยงมันตลอดเนาะกินน้ำลายบางเทื่อก็ลงเล่นน้ำเนาะ
หมดแล้ว
อืม เมื่อกี้ก็ไปเบิ่งอันอ้ายเราเลี้ยงควายเนาะเพราะว่าบ่าวหลังก็อยากรู้ว่าเราเลี้ยงควายกับเลี้ยงงัวอันใดจะเลี้ยงยากกว่ากันแล้วก็ อ่าตัวควายกับตัวงัวนี่อันใดจะแพงกว่ากันเนาะเมื่อกี้ไปถามอ้ายแล้วว่าเลี้ยงตัวควายนี่ยากกว่าเพราะว่าเลี้ยงควายนี่เราต้องได้เอาน้ำให้มันกินตลอดแล้วก็พาไปลงน้ำลงบวกตลอดเลยต่างจากตัวงัวนะตัวงัวนี่เราบ่จำเป็นต้องพาไปลงเล่นน้ำเอาแท้เอาว่าคือตัวงัวเนาะก็คือตัวควาย <laughs> เมื่อกี้บ่าวหลังก็ไปหม้อยักยานนะ โอ้ท่านี้เราเข้าไล่ขนาดเลย
คนเชิญต้องมาเปิดอะไรเช่
ปาโถ่
แน่
ไปก่อนนะ ไปเบิ่งเอื้อยเราเอา ตะข่วยไปมัดไว้เนาะ บ่าวหลังนี่อยู่ไกล <laughs> บ่กล้าไปมอนะ อยู่มอนี่ขี้ยานนะ โอ้ <laughs> ปาโถ่ปาโถ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะเอ้ยเราจะเอา ตะข่วยไปมัดไว้ใส่เนาะ อ๋อเฮือนอยู่นี่เต้เฮือนเอ้ยน่ะ หลังนี้เต้เฮือนเจ้าน่ะ เออ เบาหลัง <laughs> เบาหลังไปเบิ่งเอ้ยแล้วเอาควายมามัดไว้อยู่นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะเฮือนซานบ้านซองของชนเผ่ากะมุอยู่เขตดอยนี่ก็จะเป็นแบบนี้ เฮือนเขาเจ้านี่ค่อนข้างอ่าเบิ่ง บ่มีลักหัวน่ะ เฮือนน่ะบ่มีลักหัวเลย แต่งเฮือนติดๆเรียนแถวกันมาแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้ก็เอาน้อง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย จักปีละจักปีละ ฮะ
มวยปี
มวยปีอันนี้ด้วยจักปีละ
สิบ
สิบปี อ๋อ <laughs> วันนี้มากับอันผู้สาว วันนี้ผู้สาวดอยพาไปตักน้ำเนาะ บ่าวหลังอยากเห็นบอลตักน้ำของสาบานอยู่นี่ว่าเป็นจังไดเนาะวันนี้ก็ให้ผู้สาวอยู่นี่พาไป ให้ผู้สาวเลือกเอาจะเลือกเอาได้ <laughs> กินเครื่องดื่มกันนะเพราะว่าผู้สาวว่าอยู่ไกลเพราะฉะนั้นต้องได้เติมกำลังหน่อยนึงก่อนย่างไปเนาะ แต่ละมื้อย่างไปตักน้ำมันน่ะ
ยางเสมอ
ย่างไปทุกมื้อ แล้วเมื่อกี้ไปไปให้ไปชวนมาไกลบ่
ไก่บ่ฮะ
ไกลอ่ะ ไปนำกันจักคน
หลายคน
หลายคนอ๋อเฮ็ดไร่มีหยัง
ใส่สลิง
ไร่สลีติอ๋อ นึกว่าเฮ็ดไร่ข้าวบ่แม่นน่ะ
ให้เขาก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
<laughs> ไร่ข้าวก็เฮ็ดไร่สลีก็เฮ็ด อ๋อ
อืม
โอ้มือคือว่าแดงหมด เออไปซักสลีมาจนมือแดงเนาะ
ให้เขี้ยวดำมันบ่แม่
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ขึ้นจ้า
อ่าพักเมื่อยก่อนพักเมื่อยก่อนเบิ่งเบิ่ง ไปตักน้ำมาเนาะเบิ่ง ป้าลายตุกเลยนี่ ควบเบิ่งเนาะผมย่องมาแล้วนี่เบิ่งลายบ่ ปัง <laughs> เด็กน้อยไปตักน้ำเนาะ <laughs> โอ้เด็กน้อยนี่ แบบตัวน้อยๆนึงไปตักน้ำบักหลายๆตุก หาแล้วมาเห็นสาบานตักน้ำ ยิ้มได้เด้อ ยิ้มได้ยิ้มได้
ตัวยิ้มเลย
<laughs> ป้าลายแท้ตักน้ำนะ ตักนายแท้ได้ว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะย่างไป ตักน้ำ ย่างผ่านป่าแบบนี้ไปเลย มาผู้เดียวในยานบ่
บ่
บ่ยานอ่ะ มาเมื่อค่ำเนาะ
ก็บ่อยากนะ
มามาเมื่อค่ำผู้เดียวกับบ่ยาน อ๋อเบาลัง
เปิดไว้ตลอด
เบาลังมาในยานยานพี่ลอก บอกกล้ามา ตอนนี้ก็พากันย่างลงมาฮอตบอลตักน้ำแล้วป้าโท วันนี้คนมาตักน้ำบักหลายๆเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งภาพบรรยากาศ ปานลิ้นบุญเลย <laughs> คนหลายเนาะ อ๋อ จะมีซ่องบอลนะบอลตักน้ำอยู่ด้านนี้แล้วก็อยู่ด้านเทิงนี่ โอ้ไม่เท่าแข็งแห้งนะไม่เท่าเนาะ
แข็งแรงมั้ง
ปะโถ ตักน้ำ โอ้ นี่คนมาตักน้ำบักหลายๆ ได้ได้เรียนคิวเลยเนาะ <laughs> ลัดคิวบ่ได้เนาะ
บ่
เออได้ได้ท่าเป็นคิวเนาะผู้ใดมาก่อนก็ตักก่อนผู้ใดมาตำลังก็ตักตำลัง ลัดคิวกันบ่ได้เด้ นี่คนน้อยก็มา อืม จักตุกอันนี้มาตักนี่ไล่บ่ <laughs> โอ้ไปยานมื่น ยานพลัดลม อุ้ย
เจ้ามันเป็น
น้ำนี่ตักไปไปกินเลยเนาะ ไปไปต้มก่อนติหรือว่าบ่ต้ม
บ่
บ่ต้มเลย
น้ำธรรมชาติ
บ่ต้มก็ได้ น้ำธรรมชาติ
อืมเพราะว่านี่น้ำธรรมชาติแล้วเนาะ น้ำเป็นน้ำไหลมาแต่ธรรมชาติแล้วก็แต่งหางลิ้นแบบนี้ เอากระตุกน้ำมาตวงแบบนี้เอาไปกินเลยเนาะชาวบ้านว่าจะบ่ต้มเลยเพราะว่าน้ำนี้ไหลมาจากธรรมชาติแล้ว ตักแบบนี้ก็ไปกินเลยเนาะ
ในจากธรรมชาติสะอาด
บนนี้ก็แม่นเนาะบนนี้เนาะ
แม่นบ่
อ๋อ เบิ่ง มีจักจุด หนึ่งจุด สองจุดสามจุด ได้นั่งเรียนคิวกันเบิ่งป้าทุกคนมาตักบักหลายๆ เด็กน้อยก็มาบัดนี้เรียนคิวกันแล้วบัดนี้เนาะ โอ้บอกละ ถ้าก็ไม่เห็นครั้งแรกที่มีคนมาตักน้ำลายขนาดนี้นะ
วันนี้มาอ่ะเราเยอะเครื่องมา
บ่ได้ซื้อน้ำกินเลยเนาะน้ำธรรมชาติเลย <laughs> ผู้สาวนางท่า
มันพาคิว
รอรอคิวอยู่เนาะ มาแต่ละมื้อนี่คนไล่แบบนี้บ่ ไล่อะ
ได้อยู่
ไล่ทุกมื้อ อืมบรรยากาศตอนแลงเนาะ ชาวบ้านก็ลุกมาแต่ไร่แต่สวนแล้วก็พากันมาตักน้ำมาอาบน้ำเนาะตักน้ำไปไว้ใช้ไว้กิน อันนี้เด้อผู้สาวบ่หรือว่าแต่งมีผัวแล้ว
บ่มีแหละ
บ่มีผัวเทื่อ
บ่บ่มีวุฒ
อ๋อ
มีไหม
ยังเป็นนักเรียนอยู่เจ้
เป็นนักเรียนวุฒ
อยู่นี่เป็นนักเรียนหมดน่ะ
เออ
แล้วผู้นี้เด้อนักเรียนบ่
แม่นแหละ
<laughs> อันนี้นักเรียนเฝ้าเฮือนเนาะ
อืม
นักเรียนมาเจ็ด
นักเรียนมเจ็ดอ่ะ
นักเรียนบ่ร้อย
ตอนหน้าเด้อ
นี่เป็นเส้นไปเส้นคนอุยเลย
<laughs> นักเรียนจักคนนี่นักเรียนเนี่ย
สาม
อ่าหนึ่งผู้นี้ผู้นี้แล้วก็ผู้นี้เนาะสามคน
ก็
เป็นผู้สาวหมดเนาะ
ผมแล้วมึง
อืม ป้าโทษน้ำเย็นบ่น้ำเนี่ย
เย็นมากเลย
เย็นนะ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้มือคือแดงแท้
ไปใส่สาลี
เออไปไปซักสลีมาเจ้ <laughs> โอ้ผู้สาวซักลายเนาะ เห็นเห็นลายผู้สาวแหละ <laughs> อ่ามัดดีๆเด้อ เซ็กเด้อดูเซ็กพาเซ็ตเด้อสิ้นน่ะรูดเด้อ เออ
ยังมันหลุด
เอามานี่ เรากรุงอุโมงค์กัน ทำไมน้ำมันเป็นแบบ
นะมื้อนี้ก็มาเบิ่ง เบิ่งผู้สาวอาบน้ำนะมื้อนี้เนาะ สาวน้อยนักเรียนห้องมเจ็ดว่าซั่น <laughs>
เก็บเข้ามาเป็นวันเลย
เบาลังมาเบิ่งผู้สาวอาบน้ำ นี่จะเป็นสาวน้อยเนาะสาวน้อยอยู่บ้านอันจองหนัง อ่ายังเข้าห้องเรียนห้องมเจ็ดอยู่มื้อนี้บังเอิญมาเห็นอันเขาเจ้าอาบน้ำ <laughs> มาเบิ่งเนาะมาเก็บภาพให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันว่า ความน่ารักของสาวดอยเป็นแบบใด <laughs> โอ้ เห็นแล้วได้เมื่อกี้ <laughs> มานั่งเบิ่งผู้สาวอาบน้ำบัดนี้ก็ <laughs> เขินนะ
เด้ว่ะ
เขินบ่บัดนี้เอากล้องมามัวๆเลยบัดนี้ เฮ็ดยอกผู้สาวนะ โอเค เบาลังยอกผู้สาวนิดนึงเดี๋ยวจะให้น้องสาวเพิ่นอาบน้ำดีกว่า เอาบัดนี้
ยาย
ยกใส่เออจะนี่บ่ จะนี่ให้บรรยายได้มั้ย โอ้
บอกนะ
โอ้ยตาย โอ้ยบ่เรื่องบ่เรื่อง คันเอา โอ้ก็บ่เมื่อยไปได้เนาะ เอามือจองเสือกจองสายไปก็บ่เมื่อยปาน โอ้ยจะให้พ่อแม่เห็นตอนนี้เด้ มีเตียงดีบ่
อืม บรรยากาศดีเลย
เอานะมาได้เปลี่ยนกัน
นะ
ให้ผู้สาวเป็นมือกล้องเบาลังเป็นคนเตน้ำ อันนี้ก็เป็นชีวิต สาวดอยเนาะ มื้อนี้เบาลังมาเป็นคนดอยอยู่ อยู่ดอยหนึ่งมื้อ หลายมื้อที่ไปเที่ยวอยู่ในเมือง มีความสุข <laughs> แต่ว่าตอนนี้กลับมา เป็นคนดอย
โอเค นี่ก็
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า
อดทนแหละ
เป็นลมแล้ว เป็นลม รสชาติการใช้ชีวิต
มันบ่ได้ง่ายเด้อ
โอ้
เรียกอมหลังเรียกอมหลัง
อันนั้นไม่งัวกินแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดกลางบ้านแล้วเอาจับกล้องให้ได้
เราจะ
<laughs> ลองแบกเบิ่งเปเบิ่ง คืออยู่บ่ โอ้ สีซ้ายใส่ขวาแล้ว มาฮอดกลางบ้านแล้วตอนนี้ ไม่ใช่เฮือนโอ้ตื่น
นี่นี่ <laughs> นั่น
โอเค พอแล้ว